สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงข้อมูลข่าวสารเนาะที่เป็นตัวบ่งบอกเราว่าอะไรที่เป็นสาเหตุที่ทำให้ราคา crash ช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ เราเจอคนเจอตัวการแล้วหรือเปล่านะครับผมก็คิดว่าคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆน่าจะกำลังสงสัยอยู่ แล้วก็คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์กันอย่างมากเลยนะครับรวมถึงข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวกับทางแบงก์ที่เอลซัลวาดอร์เนาะคิดว่าโอ้โหมีข้อมูลเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมก็ยังไงคลิปวิดีโอนี้ห้ามพลาดเลยนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูกันนะครับถ้าเป็นไปได้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ โอเคก่อนอื่นเลยขอเริ่มต้นที่ราคาตอนนี้กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ BITCOIN อยู่ที่ 46,000 นะครับ ethereum 3,400 นะครับ CARDANO 2.56 BNB 432 นะครับ แล้วก็ Solana 191 นะ ก็ตกลงมาอยู่ 7%นะครับสำหรับเหรียญโซเนาะก็ถ้าใครกำลังหาโอกาสอยู่ช่วงนี้ก็ลอง ศึกษาดูเพิ่มเติมนะครับผมสำหรับทาง Solana นะ สำหรับเหรียญที่เติบโตที่มาแรงที่สุดในช่วงนี้นะครับก็คือ Tezos นั่นเองที่เมื่อวานนี้มีข่าวของทางศิลปินชื่อดังใช่ไหมครับได้เปิด NFT เป็น partner กับทาง Tezos นั่นเองเนาะอันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งบล็อกเชนที่น่าจับตามองอย่างมากเลยนะครับผมแล้วก็รองลงมาเป็นไอคอนเนาะแล้วก็ Harmony นะครับแล้วก็มี Cosmos ด้วยนะก็ถ้าใครอยู่ในคอนเทนต์ของExclusive Content ก็คิดว่าน่าจะชื่นชอบกันสำหรับตัวอะตอมนะครับโอเคสำหรับเรื่องแรกนะครับขอเริ่มต้นที่ทางใครเป็นคนขาย ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมจริงๆแล้วหลายคนก็ถามกันเข้ามาเนาะเพราะว่าเมื่อวานซืนเนี่ยเกิดตลาด flash crash หรือว่า Bitcoin ตกลงมาสักไม่กี่สิบนาทีนะแต่ตกลงมาแรงมากเนาะหลายคนก็ตั้งคำถามว่าเฮ้ยและใครเป็นคนทำแบบนี้และใครเป็นคนขายนะครับผมจริงๆแล้วก็ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะของทาง Cointelegraph นะครับเขาก็ดึงข้อมูลของทางคุณ Willy Woo เนาะก็ถือว่าเป็น on chain analyst ชื่อดังนะครับผมได้มาพูดถึงในกรณีนี้นะครับผมบอกว่าสิ่งที่ทำให้ราคาตลาด crash ในช่วงนี้ก็คือโอเคแหละเป็นในเรื่องของการเปิด interest หรือว่าการเปิดสัญญานะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว future อะไรต่างๆเนาะก็คือรวมอยู่ในนั้นนะครับผมหรือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ขับเคลื่อนหรือพูดง่ายๆเลยคือคนที่เปิด position short long อะไรต่างๆเนี่ยอันนั้นนะเป็นตัวที่ขับเคลื่อนในการที่จะทำให้ตลาดเนี่ยจากโอเคแหละมันอาจจะมีตกบ้าง แต่มันจะตกหนักขึ้นไปจากการที่มี open interest อันนี้นะครับผมที่เขาบอกว่ามัน crazy high มากๆเลยเนาะรวมถึงนะครับผมเป็นในเรื่องของ spot margin borrow เนาะหรือว่าการ กู้นะครับผมกู้ยืมเหรียญอะไรต่างๆ หรือว่าการกู้หุ้นอะไรต่างๆ หรือเอาง่ายๆเลยเป็นก็คือเกี่ยวกับ future การเทรด future อะไรต่างๆ ด้วยเช่นเดียวกันนะก็ 2 อย่างนี้รวมกันนะครับก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ crash ใน 2 วันที่ผ่านมานะอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งข้อมูลแล้วกันเนาะว่าพอมันเจอแบบนี้นะครับผมก็เลยทำให้ตลาดตกลงไปอยู่พอสมควร แล้วก็เห็นมีคนโดน liquidate ไปแบบเป็นหมื่นๆล้านเลยนะก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับก็ ถ้าเป็นไปได้นะก็อย่าไปเล่นฟิวเจอร์เลยนะครับผมเพราะว่าตลาดคริปโตมันค่อนข้างที่จะผันผวนแรงอยู่แล้วขึ้นก็ขึ้นแรงลงก็ลงแรงเราไม่ควรที่จะทำให้มันแรงมากขึ้นไปกว่านี้อีกนะฮะประมาณว่าเฮ้ยโอเคแหละถ้าคุณมองว่า คือคุณเข้ามาตลาดคริปโตแล้วมันก็เร็วแรงมากๆอยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องไปเสริมความแรงด้วยฟิวเจอร์คูณ2คูณ3คูณ20อะไรแบบนี้จริงๆแล้ว เอาแค่ปกติก็แรงมากอยู่แล้วนะอันนี้สำหรับส่วนตัวผมนะอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันนะครับรวมถึงนะครับข้อมูลจากทาง Whalemap นะครับผมก็เป็นData เนาะที่เขาได้รวบรวมมานะครับเป็นทางเว็บไซต์อันนี้เนาะเราลองเข้าไปดูได้นะครับหน้าตาค่อนข้างที่จะดูดีอยู่มากเลยนะครับผมก็ถ้าเราเข้าไปดูเนาะเขาได้บอกนะครับผมว่าใครล่ะเป็นคนที่ขายในช่วงที่ตลาดตกลงไปช่วงก่อนหน้านี้นะครับเขาก็บอกว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็น whale นี่แหละนะครับผมที่ได้เพิ่งที่จะเข้ามาซื้อเองนะเป็นซื้อสักช่วง ประมาณสักช่วงสิงหาประมาณนี้นะครับผมประมาณช่วงตรงนี้ประมาณช่วงที่ Bitcoin ตกลงไปเหลือประมาณสัก 40,000 ประมาณช่วงนั้นเนาะ ก็ได้มาเทขายประมาณสักช่วง 40,000 กว่า 50,000 ประมาณตรงนี้นั่นเองนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มวาฬหนึ่งแล้วกันนะครับผมที่ทำกำไรระยะสั้นๆในช่วงนี้เนาะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อมูลนะครับผมของWhalemap เนาะแล้วก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งข้อมูลของทางคุณวิลลี่วูก็2ข้อมูลนี้ประกอบกันก็คิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่ง เหตุผลแล้วกันเนาะที่สามารถจะทำให้ตลาด crash ลงได้ช่วงนี้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลหนึ่งที่หลายๆคนอยากรู้นะครับผมสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนาะก็ส่วนใหญ่เป็นจากการเทรดฟิวเจอร์นะครับผมแล้วก็เป็นจาก whale ต่างๆที่เข้ามาเล่นรอบในช่วงนี้นะครับผมหรือว่าเข้าไปซื้อในช่วงสิงหาแล้วก็ขายในช่วงเมื่อวาน 2-3 วันที่ผ่านมานี่เนาะก็ ประมาณนี้นะครับต่อมานะครับเรายังอยู่ที่ Bitcoin กันอยู่นะครับก็ล่าสุดทาง Glassnode เนาะถ้าเราเข้าไปดูข้อมูล on chain เนาะจะสังเกตว่าราคาที่ Bitcoin ตกลงมาเป็น flash crash ตอนเนี้ยเล็กๆตรงนี้นะครับผมตกลงมาค่อนข้างแรงตรงเนี้ย ทำให้ whale ต่างๆหรือว่าคนที่กระเป๋าหนักต่างๆ buy the dip อย่างหนักเลยนะครับผมขึ้นไป peak สูงเป็น all time high อีกรอบหนึ่งแล้วเนาะก็เราจะสังเกตได้ว่าหลายคนก็อาจจะมาปล่อยข่าวอะไรที่ไม่ค่อยดีนะทำให้หลายคนกังวลเกี่ยวกับคริปโตแต่พอราคาตกกระเป๋าเงินใหญ่ๆซื้ออย่างต่อเนื่องก็แล้วแต่เราแล้วกันเนาะว่าเราจะดูการกระทำแบบไหนนะครับจะเชื่อคำพูดหรือว่าจะเชื่อการกระทำอันนี้ก็ลองพิจารณากันดูแล้วกันนะครับรวมถึงนะครับค่า supply shock เนาะของทาง Glassnode นะครับก็ได้รายงานให้เราเห็นนะล่าสุดเลยตอนที่ตลาด crash ตรงนี้เนาะถ้าเพื่อนๆเห็น ตอนที่ราคา Bitcoin ตกลงมาตรงนี้นะครับเส้นสีๆต่างๆเหล่านี้พุ่งขึ้นแบบสวนทางอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผมก็คือเป็นในเรื่องของ Bitcoin เนี่ยเอาออกไปจาก Exchange อย่างต่อเนื่องแล้วก็พุ่งขึ้นสูงมากขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะราคาตกลงเนี่ยจะพุ่งสูงขึ้นเลยนั่นเองนะก็สอดคล้องกับตอนที่ whale ต่างๆเนี่ยได้ทำการซื้อ Bitcoin ตอนที่ราคามันตกนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อมูลแล้วกันเนาะที่เอาไปประกอบการตัดสินใจสำหรับเพื่อนๆนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่เอลซัลวาดอร์กันบ้างนะครับที่ก่อนหน้านี้ได้เปิดให้ Bitcoin เนี่ยสามารถได้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายถูกต้องไหมครับเมื่อวันที่ 7 ใช่ไหมก็รับน้องใหม่ราคาตกเลยนะครับในช่วงนั้นนะครับก็ล่าสุดนะทางแบงก์ยักษ์ใหญ่นะครับเขาบอกว่าเป็นแบงก์ที่ใหญ่ที่สุดที่เอลซัลวาดอร์เลยนะชื่อว่า Banco Agricola นะครับถ้าผมอ่านเสียงผิดต้องขออภัยนะครับก็ได้เป็น partner ร่วมกับทาง Flexa นะครับสำหรับทาง Flexa เนี่ยทำอะไรนะครับก็ทำในเรื่องเกี่ยวกับพวก Payment ต่างๆเนาะก็สามารถที่จะให้ใช้นะครับผม Bitcoin เนี่ยหรือว่าใช้ให้ประชาชนเอลซัลวาดอร์เนี่ยใช้ Bitcoin ในการที่จะมากู้ยืมหรือว่าทำธุรกรรมอะไรต่างๆได้นะครับผมในการที่ทางแบงก์เป็น partner เนาะอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะจะสังเกตว่า ทาง Flexa เนี่ยก็ได้ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นแบบเป็น partner อะไรบางอย่างกับทาง AMP เหมือนกันนะหรือว่าเหรียญ AMP นะครับที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าอาจที่จะเอาไปใช้กับทาง Amazon ในอนาคตหรือเปล่าอันนี้ยังไม่ได้มีอะไรที่เป็น Official เนาะแต่ก็หลายคนคาดการณ์ว่าแบบนั้นนะครับที่ Amazon เนี่ยอยากที่จะใช้ในเรื่องของตัว Payment เอามาใช้กับทางเว็บไซต์ใช่ไหมฮะแต่อันนี้ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะทาง Flexa เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นผู้สนับสนุนหลักเลยแหละเนาะสำหรับตัว AMP นะครับถ้าผมผิดหรือว่าถ้าใครมีข้อมูลยังไงคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยได้นะครับแต่ผมเข้าใจว่าแบบนั้นเนาะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วกันนะครับผมสำหรับทาง Flexa ที่ตอนนี้ได้มี partner ที่ใหญ่ก็คือเป็นแบงค์ที่ใหญ่ที่สุดที่เอลซัลวาดอร์เนาะแล้วก็ต้องดูอนาคตว่าเฮ้ยอนาคตถ้ามีอีกหลายๆประเทศที่ รับ Bitcoin หรือเอาด้วยกับ Bitcoin ล่ะเฮ้ยมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้หรือว่าเริ่มมีแบงค์ในประเทศต่างๆเหล่านั้นเป็น partner ร่วมกับทาง Flexa อีกหรือเปล่าแล้วถ้าเป็น partner ร่วมกับทาง Flexa เยอะมากๆเนี่ยจะส่งผลอะไรต่อโปรเจกต์ต่างๆที่ทาง Flexa ให้การ support อยู่อันนี้ต้องลองพิจารณาแล้วก็ติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยละกันนะครับต่อมานะครับเรายังอยู่ที่เอลซัลวาดอร์อยู่นะครับก็ล่าสุดเนาะการที่เอลซัลวาดอร์เนี่ยเอาบิตคอยน์มาชำระหนี้ได้ตามกฎหมายหรือว่าใช้จ่ายใช้ Lightning Network เนี่ย ทำให้นะครับผมทางบริษัทต่างๆไม่ว่าจะเป็น Western Union นะหรือว่าบริษัทที่คล้ายๆกันหรือว่าทำในเรื่องของบัตรเครดิตหรือว่าทำในเรื่องของการทำธุรกรรมในการโอนเงินอะไรต่างๆหรือเป็นบริษัทที่ได้รับเงินจากค่า fee ในการทำธุรกรรมในเรื่องของการเงินเนี่ยได้สูญเสียเงินนะครับผมประมาณสัก 12,000 ล้านบาทต่อปีนะเพราะว่าคนไม่ต้องใช้บริการต่างๆเหล่านี้แล้วนั่นเองก็คือใช้ Lightning Network มันถูกมันโอ้โหแทบจะฟรีเลยนะครับผมก็ทำให้ตัวกลางหรือว่าคนที่ดูแลในเรื่องของการทำธุรกรรมอะไรต่างๆแบบนี้ สูญเสียเงินไปค่อนข้างที่จะเยอะเนาะแล้วก็ในอนาคตเราอาจจะได้เห็นหลายๆประเทศที่ยอมรับ Bitcoin เพิ่มมากขึ้นก็น่าที่จะทำให้บริษัทต่างๆเหล่านี้อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับผมเพราะว่าน่าที่จะสูญเสียเงินจากเดิมที่เคยได้รายได้จากค่าฟรีในการทำธุรกรรมต่างๆเนี่ยก็น่าที่จะขาดรายได้ตรงจุดๆนี้ไปเยอะเลยนั่นเองอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปว่าทาง Western Union กับ MoneyGram เนี่ยจะออกมาแก้เกมยังไงนะครับผมเพราะว่าก่อนในทาง Visa กับ Mastercard เนี่ยค่อนข้างที่จะ friendly กับคริปโตเนาะแต่ทาง Western Union ยังไม่ได้มีข่าวอะไรมากมายนั้นเกี่ยวกับคริปโตนะครับก็ต้องติดตามทิศทางกันให้ดีแล้วกันว่าในอนาคตจะเป็นยังไงนะอันนี้ก็ต้อง ก็ต้องพิจารณากันดูแล้วกันนะครับว่าอนาคตทางหลายๆตัวกลางบริษัทต่างๆเนี่ยน่าจะเหนื่อยอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับและตอนนี้นะครับที่ยูเครนเนาะกฎหมายคริปโตนะครับผมก็จะว่าน่าจะเป็นการยื่นร่างกฎหมายเนาะแต่คิดว่าน่าจะผ่านอยู่แล้วนะครับผมก็เขาบอกว่านะครับทางรัฐสภายูเครนนะครับได้อนุมัติร่างกฎหมายเนาะที่จะให้สถานะทางกฎหมายเกี่ยวกับ Bitcoin แล้วก็ cryptocurrency เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆสำหรับทางยูเครนที่ในอนาคตน่าที่จะให้บิตคอยสามารถได้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายรวมถึงเหรียญคริปโตอื่นๆด้วยเนาะก็คิดว่าโอเคละเอลซัลวาดอร์ทำไปแล้วปานามาก็เห็นกำลังจะทำเหมือนกันยูเครนก็กำลังมาผมคิดว่าน่าจะเกิด domino effect หรือว่าเกิด network effect อะไรที่เยอะมากๆแล้วก็เฮ้ยโอเคเฮ้ยเห็นประเทศนั้นทำดีนี่หว่าก็อาจที่จะมีคนทำเข้ามาเพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ก็ได้เริ่มจากประเทศเล็กๆอยู่เนาะแต่ในอนาคตอาจจะได้เห็นประเทศที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเริ่มมา adoption Bitcoin นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะจะสังเกตว่าทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลนะครับผมคุณ ไมค์ฮาริโอเฟเดรอฟนะครับผมก็ได้มาพูดถึงนะบอกว่ามีเพียงไม่กี่ประเทศในโลกเท่านั้นนะครับที่รับรอง crypto asset นะครับเช่นเยอรมันลักเซมเบิร์กแล้วก็สิงคโปร์และยูเครนจะเป็นหนึ่งในนั้นนะฮะอันนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ดีและกันซึ่งก่อนหน้านี้เราจะสังเกตว่าทางเยอรมันเนี่ยก็ไม่ได้จะแบนหรือว่าไม่ได้จะมีทีท่าว่าจะต่อต้าน cryptocurrency แต่อย่างใดเนาะซึ่งให้บริษัทหรือว่ากองทุนต่างๆเนี่ยสามารถได้ถือรู้สึกว่าจะถือ Bitcoin มั้งหรือว่าถือคริปโตนี่ผมไม่ชัวร์นะประมาณ 20% ของกองทุนนะถือว่าเยอะมากๆรวมๆแล้วเป็นหมื่นๆแสนๆล้านเหมือนกันนะครับที่เยอรมันนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะฮะอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปว่าในอนาคตหลายๆประเทศจะว่ายังไงนะครับอันนี้ยูเครนก็มาแล้วนะครับผมรวมถึงครับรัฐบาลของยูเครนนะก็ได้เลือกนะครับ Stellar หรือว่า XLM นะครับในการที่จะมาช่วยในเรื่องของตัว Digital Currency ของประเทศของเขานั่นเองหรือว่าสกุลของยูเครนเนี่ยที่เป็น Digital Currency นั่นเองซึ่งอันนี้เป็นข่าวที่เก่าแล้วนะจาก เดือนมกราตั้งแต่ช่วงต้นปีแล้วนะครับแต่ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลล่าสุดของ Stellar เนี่ยวันที่3ที่ผ่านมานี่เองนะก็ประธานาธิบดีของยูเครนนะครับก็ได้พบปะนะครับผมกับทาง Stellar นั่นเองซึ่งปรึกษาหารือกันนะครับผมว่าจะสามารถใช้ประโยชน์กับโลกบล็อกเชนยังไงได้บ้างสำหรับตัว Digital Currency ที่ UK นะอันนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ใหญ่ในอนาคตเหมือนกันถ้าในอนาคต UK เปิดตัวประกาศแล้วว่าใช้ทาง XLM เนี่ยที่จะให้มาเป็นส่วนหนึ่งของตัว Digital Currency ของแห่งชาติเนี่ยคิดว่าน่าจะบูมมากๆเลยสำหรับ XLM นะอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันแต่คิดว่าน่าจะมีโอกาสอยู่มากๆเลยนะครับโอเคต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ Solana กับ Ethereum กันบ้างนะครับจริงๆไม่ได้มีข่าวอะไรนะแต่หมายถึงว่าคุณไมค์ไทสันนะครับก็ได้มาตั้งกระทู้แบบนี้อีกแล้วนะครับหรือว่ามาถามนะว่า Solana หรือว่า Ethereum ดีนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยได้ตั้งว่า Ethereum หรือว่า Bitcoin ใช่ไหมฮะอันนั้นคุณ Michael Saylor ก็มาตอบแล้วเนาะแต่ตอนนี้นะครับบอกว่า Solana หรือว่า Ethereum นะครับอันนี้ก็นะคึกคักอยู่พอสมควรนะครับคนไลค์ 20,000 เลยนะครับผมก็อันนี้จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรที่ เป็นข่าวอะไรหรอกแต่หมายถึงว่าเฮ้ยตอนนี้ Solana ก็ถือว่าเป็น เหรียญหนึ่งที่เป็นกระแส mainstream มากๆเลยนะครับสำหรับเหรียญโซเนาะก็ต้องรอติดตามดูกันต่อไปว่าคุณไมค์ไทสันทวีตแล้วราคาตกเลยนะครับหรือว่าตอนนี้อาจจะเป็นช่วงที่peak แล้วหรือเปล่าสำหรับ Solana นะหรือว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่กำลังมีโอกาสที่จะย่อตัวสำหรับราคาหรือเปล่าอันนี้ต้องลองพิจารณาให้ดีแล้วกันเนาะสำหรับคนที่ต้องการที่จะซื้อ Solana ในช่วงนี้หรือว่าเข้าไปดูคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมได้ทำข้อมูลต่างๆที่เฉพาะ Solana เอาไว้แล้วนะครับผมเผื่อที่จะได้เป็นประโยชน์ในการตัดสินใจเนาะสำหรับ Solana นะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ CARDANO กับ ethereum กันบ้างนะครับก็ล่าสุดเนาะถือว่าเป็นบล็อกเชนนะที่มีการ Active หรือว่ามีการใช้งานในการทำธุรกรรมอะไรต่างๆ ไม่ใช่ทำธุรกรรมหมายถึงว่ามี Activity ของ Developer เนี่ยเยอะที่สุดเลยนะครับ ซึ่งถ้าเราเข้าไปดูของใน GitHub เนาะเขาบอกว่าก็มีอยู่ เนี่ย CARDANO ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยเนาะรองลงมาเป็น ethereum นะครับแล้วก็ IOTA แล้วก็ Filecoin นะครับแล้วก็ Flow Blockchain นั่นเองนะก็ถือว่าตอนนี้คิดว่า CARDANO น่าจะกำลังพัฒนาแล้วก็น่าจะกำลังทำอะไรอยู่อย่างหนักหน่วงเลยนะครับ เพราะว่าวันที่ 12 ที่กำลังจะถึงในอีก 2 วันนี้จะมีการเปิด Mainnet เนาะก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปว่าจะเป็นยังไงสำหรับราคาของ ADA นะครับก็ถือว่าคนน่าจะตื่นเต้นอยู่พอสมควรสำหรับช่วงนี้นะครับสำหรับ CARDANO เนาะตอนนี้ก็ราคาตกลงมา 2.5 เนาะก็ถือว่าตกลงมากว่าช่วงที่peak ๆ 2.93 ตอนช่วงนั้นใช่ไหมตอนนี้ก็ถือว่าตกลงมาอยู่พอสมควรนะครับก็ถ้าใครกำลังมองหาจังหวะอยู่ก็คิดว่าช่วงนี้เราลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับต่อมานะครับเรายังอยู่ที่ CARDANO อยู่เนาะก็ล่าสุดนะครับคุณชาวเนาะชาวฮอกกินสันนะครับก็ได้ออกมาบอกว่า อันนี้ถือว่าเป็นชัยชนะอย่างมากเลยนะในกรณีที่ทางเอลซัลวาดอร์เนี่ย เอา Bitcoin สามารถที่จะชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย ถือว่าเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่เลยนะครับผมของ Cryptocurrency Industry นะหรือว่าอุตสาหกรรมของ Cryptocurrency หรือว่าชาวคริปโตนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะเขาบอกว่านะครับผมในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนาะเราจะได้เห็นว่าเฮ้ยหลาย ๆ ประเทศเนี่ยจะเอา cryptocurrency เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของ ระบบการเงินของแต่ละประเทศนั้นๆเนาะอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจว่าในอนาคตเราอาจจะได้เห็นเกิดการ adoption ที่เพิ่มมากขึ้นของวงการคริปโตหรือว่าเหรียญอื่นๆ นั่นเองนะก็ถือว่าคริปโตมาเพื่ออยู่ต่อจริงๆ แล้วก็ Bitcoin เนี่ยผมคิดว่าก็คงที่จะมาเพื่ออยู่ต่อจริงๆกันนะครับผมเพราะว่าได้เกิดการ adoption ไม่ว่าจะเป็นประเทศเล็กๆ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะมีหลายประเทศน่าที่จะเอาด้วยแล้วนะครับแล้วก็ในอนาคตเราอาจจะได้เห็นแบงก์ต่างๆ ได้เริ่มใช้กันอย่างแพร่หลายเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับผมรวมถึงนะครับทางคุณเอ็ดวาร์ดสโนเดนเนาะผมคิดว่าน่าจะเป็นคนที่เป็นนักข่าวหรือว่าเป็นหน่วยข่าวกรองอะไรสักอย่างหนึ่งตอนนี้ก็เห็นลี้ภัยอยู่นะครับถ้าเราผมเข้าไปหาข้อมูลดูเนาะถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ดังอยู่มากๆเลยนะครับผมก็คือได้บอกว่าคือการที่เอลซัลวาดอร์เนี่ยชำระสามารถที่จะใช้บิตคอยน์ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายเนี่ยจะเป็นตัวขับเคลื่อนเนาะที่ให้ประเทศอื่นๆเนี่ยทำตามแบบนี้ด้วยนั่นเองซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลที่เขาทวีตนะครับก็เป็นการซื้อนะครับผม McDonald's ด้วย Bitcoin นะหรือว่าใช้ Lightning Network ในการซื้อ Mac นะครับผมก็ในอนาคตเราน่าจะได้เห็นกรณีแบบนี้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองอันนี้เป็นเสียงจากคุณเอ็ดวาร์ดสโนเดนนะก็ถ้าใครยังไม่รู้จักก็ลองเข้าไปขุดคุยดูแล้วกันนะครับแต่ผมคิดว่าเขาน่าจะทำในส่วนของ รัฐบาลมาก่อนหน้านี้นะก็อาจจะทำข่าวหลุดหรือว่าอะไรไม่รู้นะครับ ตอนนี้ก็ลี้ภัยมานะครับ ผมก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่คนติดตาม 4.8 ล้านนะครับผมนะก็ลองดูแล้วกันนะครับผมเราลองเข้าไปคุยกันดูแล้วกันเนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม Discord นะครับสามารถได้เข้าไปพูดคุยกับเพื่อนๆท่านอื่นดูได้เลยเนาะตอนนี้ก็มีคนอยู่ 3-4 พันคนแล้วนะครับก็คิดว่าเป็นแหล่งรวบรวมแล้วกันเนาะสำหรับคนที่เข้ามาพูดคุยในเรื่องเกี่ยวกับ cryptocurrency เนี่ยน่าจะได้ประโยชน์กันนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆที่มันมาอย่างรวดเร็วมากๆในโลกคริปโตนะครับผมยังไงก็กดลิงก์ด้านใต้คลิปนี้เข้าไปได้เลยนะไม่ต้องเสียเงินก็สามารถที่จะเข้าไปได้นะครับหรือว่าถ้าใครที่ต้องการที่จะในส่วนของตัว Exclusive Content ตรงเนี้ยก็สามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกรายเดือนก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะอันนี้แล้วแต่เลยนะครับผมเข้ามาฟรีๆก็ได้นะครับมาพูดคุยกันได้เลยนะโอเคต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาจับของรางวัลสำหรับเสื้อตัวนี้นะครับที่จะได้ไปนะครับผมแต่ไม่ใช่ตัวนี้นะมีตัวหนึ่งอันนี้ผมใส่แล้วนะครับก็โอเคสำหรับผู้โชคดีนะครับผมก็คือคุณอรรถพลนั่นเองนะครับผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะยังไงทักเข้ามาที่ LINE @cryptodog ได้เลยนะแล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะทำการส่งเสื้อ Just Hold It สีแดงคลาสสิกแบบนี้ไปให้นะครับสำหรับคำถามประจำวันนี้นะครับคือไม่มีคำถามนะครับก็มาพูดคุยแบ่งปันเรื่องราวอะไรต่างๆหรือว่าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับตลาดในช่วงนี้ก็ยังไงเราลองคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยนะหรือว่ามีใครมีข้อมูลอะไรดีๆที่เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆท่านอื่นที่จะเข้ามาอ่านคอมเมนต์เนี่ยยังไงคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาอ่านหรือว่าคนไทยด้วยกันที่เข้ามาอ่านเนี่ยจะได้ประโยชน์จากจุดนี้ไปนั่นเองเนาะโอเคก็ยังไงเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับผมสวัสดีครับ